ไม่อยากเชื่อสวยมาก โตแล้วเจ้าของวลี ดูปากณัชชานะคะ โตเป็นสาวสวยมากภาพล่าสุดน้องณัชชาเจ้าของวลี ดูปากณัชชานะคะ หากเราย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนน้องณัชชา เด็กน้อยวัย5 ขวบเจ้าของวลีฮิตติดปาก ดูปากณัชชานะคะ และน้องณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบ น่าจะอยู่ในความทรงจำของใครหลายคนเป็นอย่างดี ซึ่งน้องณัชชาเติบโตเป็นสาวสวย ทั้งยังเก่งรอบด้านอีกด้วย ซึ่งน้องณัชชา เด็กหญิงณัชชาวีโกศลพิสิทธิ์พูดคุยถึงพัฒนาการทั้งทางร่างกายและความคิดของตัวเองในวัย 13 ปี แถมตอนนี้ยังขึ้นแท่นเป็นไอดอลของน้องๆหนูๆไปเรียบร้อยแล้ว แฟนคลับติดตามตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ มีเยอะเลยนะคะ มีแบบหลายรุ่นด้วยทั้งเพื่อนๆ ที่เป็นวัยของณัชชาเอง ซึ่งก็ได้ดูณัชชาตอนเด็กๆเหมือนกัน แล้วก็มีถึงวัยผู้ใหญ่เลยที่เขาก็ยังติดตามณัชชาอยู่ ติดตาม IG หรือว่า YouTube ของณัชชามา ตั้งแต่ตอนณัชชาอายุประมาณ 5 ขวบ จนถึงตอนนี้ณัชชาอายุ 13 แล้วค่ะ ทุกคนพูดหมดเลย ถ้าได้เจอณัชชาตัวจริง หรือว่าเจอบนกล้อง หลายคนอาจจะคิดว่าน้องณัชชาต้องเป็นแบบตัวเล็กน่ารักแก้มใหญ่ แต่ว่าตอนนี้ณัชชาก็ได้โตขึ้นแล้วเป็นณัชชาแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ตกใจเหมือนกันว่า โอ้ น้องณัชชาโตขึ้นแล้ว เดี๋ยวนี้ณัชชาตัวสูงขึ้นเยอะเลย ที่วัดคือ 165 เซนติเมตร แต่ต้องเร่งให้สูงกว่านี้นิดนึง เพราะยังสูงได้อีกค่ะ ย้อนไปดูตัวเองเมื่อตอน 5 ขวบ รู้สึกว่าโอ้โห เด็กคนนี้โอเคนะเนี่ย บางครั้งเวลาที่เพื่อนเปิดคลิปวิดีโอให้ดู ว่าณัชชาเราเจอคลิปนี้บน YouTube สมัยเธอตอน 5 ขวบ หนูก็จะแบบ โอ้ my god แต่รู้สึกว่านี่เป็นความสำเร็จของเรา นี่เป็นเด็กที่ทุกคนรู้สึกว่าเก่ง เราก็ควรที่จะภูมิใจในตัวเองว่า เนี่ย 8 ปีที่แล้วเราสามารถทำแบบนี้ได้ ตอนนี้เราก็ต้องผลักดันตัวเองขึ้นไป ให้เป็นเด็กที่เก่งกว่านี้ แล้วก็ให้ทุกคนมองณัชชาเข้ามาในมุมเดิมว่า เป็นเด็กที่เก่งค่ะ สโลแกนติดตัว ดูปากณัชชานะคะ และน้องณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบค่ะ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่อยู่กับณัชชาไปอีกนานมาก แต่ว่าพอมีเจเนอเรชันขึ้นมาใหม่ณัชชาคิดว่าแน่นอนอยู่แล้ว เขาก็จะต้องเรียกว่าพี่ณัชชาแล้ว ไม่ได้เป็นน้องณัชชาแล้วนะคะ เก่งรอบด้าน ตอนนี้ณัชชาทำกิจกรรมหลายอย่างมากเลย ซึ่งต้องบริหารเวลาตัวเองดีๆ อย่างแรกเลยก็คือ เรื่องการเรียนซึ่งต้องแบ่งไปร่ำเรียนหรือว่าอ่านหนังสือ เพื่อที่เกรดจะได้ไม่ตก อย่างที่สองก็คือ เราต้องมีเวลาเพื่อที่จะออกกำลังกายบ่อยๆ อย่างที่สามเป็นการแสดงละครเวทีค่ะ ณัชชาชอบแสดงละครเวทีมาก อย่างที่สี่คือการสอนค่ะ ณัชชามีโครงการของตัวเองชื่อว่า Chance ค่ะ ตอนนี้สอนมาได้ 3 คอร์สแล้วค่ะ